はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตตัวกิจกรรม ฉลองครบรอบ 2 ปี New Genesis ในช่วงที่ 3 กันแล้วนะครับซึ่งช่วงที่ 3 เนี่ยจะเป็นตั้งแต่วันที่ 10 ไปจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2023 นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะนับว่าเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของตัวกิจกรรมกันแล้วนะครับ มีอะไรกันบ้างก็มาเริ่มกันเลย ก็เริ่มจากตัว Task หรือก็คืองานก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งนี้ขอเริ่มจากตัว Daily หรืองานรายวันก่อนก็แล้วกันนะ ก็สำหรับตัวงานรายวันที่มีการเพิ่มของตัวกิจกรรมเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็น 4 ตัวนี้ ซึ่ง 2 อันแรกเนี่ยที่เป็นเงื่อนไขที่ว่าให้ลงตัว Limited Quest กับการกำจัดมอนสเตอร์กิจกรรม 100 ตัวเนี่ย 2 นี้ก็ยังเป็นเงื่อนไขเหมือนเดิมของรางวัลก็ยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ2อันข้างล่างอันนี้ก็เป็นงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งอันนึงเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้ทำการล็อกอินเข้ามาในเกมเฉยๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีตัวละครที่มีแต้ม Battle ตั้งแต่ 1,682 ขึ้นไปนะครับ คือถ้าหากว่ามีแต้ม Battle Power สูงกว่าเท่านี้ เวลาทำการล็อกอินเข้ามาในเกมเนี่ยมันก็จะผ่านเงื่อนไขในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้ทำตัว Daily Task นะครับ ก็คือเป็นงานรายวันตรงนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นอันไหนก็ได้ให้ครบทั้งหมด 4 งาน ซึ่งก็จะคล้ายๆกับเงื่อนไขแบบตามปกติกันเลยนะครับ ซึ่งถามว่าทำครบ 4 งานปุ๊บก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขนะครับ แล้วก็สำหรับของรางวัลนั้นก็คือจะเป็นบัตรสีรุ้งใบนี้นะครับ มันคือตัว Second Anniversary Thankful Ticket นะครับ มันจะเป็นตัวบัตรที่เราสามารถใช้ในการเปิดตัวตู้กาชาตู้นี้กันได้อ่ะก็คือจะเป็นตามนี้มาที่ตรงหัวข้อตู้ scatter ตู้กาชา ซึ่งก็คือจะเป็นตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ กับตัวตู้ Second Anniversary Thank you Full ซึ่งอันนี้มันเป็นตู้กาชาที่เราก็สามารถใช้ตัวแต้ม AC ในการเปิดตามปกติกันได้นะครับ แต่เนี่ยมันเป็นมาจากตัวกิจกรรม มันก็จะมีตู้อันนี้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยสองตู้นี้นะครับ มันเหมือนกันนะ คือตู้ที่อยู่ในหัวข้อ AC Scatter กับตู้ที่อยู่ในหัวข้อ Special Scatter 2 อันนี้ มันเป็นตู้เดียวกัน มีของรางวัลในตัวเนี่ยเหมือนกันแบบเด๊ะๆกันเลยนะครับ แต่มันกลับเป็นตัวกิจกรรมที่เราก็สามารถได้รับบัตรฟรีๆจากการทำงาน 2 ตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถนำบัตรอันนั้นน่ะมาทำการเปิดตัวตุ๊กตาตู้นี้กันได้ โดยกิจกรรมนี้นะครับ มันจะมีให้เราทำงาน2ตัวนี้เนี่ยทั้งหมด 27 วัน หมายความว่าเราจะได้รับบัตรสีรุ้งใบนี้มานะครับ ทั้งหมด 54 ใบ เป็นจำนวนสูงสุดของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเปิดตัวตุ๊กตาตู้นี้ฟรีๆเนี่ย ก็สามารถเข้ามาทำการเล่นในแต่ละวันกันได้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนของตัว Daily นะ แล้วก็ถัดมา Weekly สำหรับตัว Weekly หรืองานรายสัปดาห์นะครับก็จะมีงานของกิจกรรมเนี่ยทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นอันนี้อันที่ 1 2 แล้วก็ 3 นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยนะอันแรกก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้เราลงตัว Limited Quest ของกิจกรรมนะครับให้ครบทั้งหมด 10 ครั้งอันถัดมาก็คือทำได้ที่แท้อะไรก็ได้ให้ครบ 10 งานกับ 35 งานนะครับ3อันนี้เงื่อนไขยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับก็ขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะแล้วก็ถัดมา Limited สำหรับตัว Limited นะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากงานตัวนี้ก่อนกันละกันก็จะเป็นงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าให้เราทำการเก็บตัวแต้ม Seasonal Point ของกิจกรรมในตอนนี้ให้ครบทั้งหมด 1 ล้านแต้มนะครับซึ่งเนี่ยต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ในช่วงที่ 3 ใหม่นะไม่ได้แบบว่านับตั้งแต่ตอนเริ่มกิจกรรมตอนแรกสุดเลยนะครับคืออันนี้ต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ช่วงที่ 3 เป็นต้นไปทำการเก็บให้ครบ 1 ล้านแต้มก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับส่วนของรางวัลนั้นก็จะเป็นแต้ม Seasonal Point 50,000 แต้ม EXP 100,000 EXP แล้วก็ตัวไอเทมเฟอร์นชังขั้นที่ 2A กับ B อย่างละ 30 ก้อนด้วยกันนะครับก็จะเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการปลด potential level 6 ของตัวอาวุธกันได้นี่ก็จะเป็นของรางวัลจากการที่เก็บแต้มครบ 1 ล้านแต้มในช่วงที่ 3 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ถัดมางานที่ 2 ก็จะเป็นงานตัวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้ทำการใช้ตัวแต้ม Seasonal Point ในการแลกของสัก 1 ชิ้นก็พอแล้วนะครับคือนี้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยได้มีการอัปเดตไอเทมอันใหม่เข้ามาในตัวร้านค้าของกิจกรรมอันนี้ก็เลยจะเหมือนกับเป็นการบอกว่าตอนเนี้ยมีไอเทมใหม่เข้ามาแล้วนะไปแลกของสัก1ชิ้นดีก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขตัวนี้นะครับของรางวัลก็จะเป็นแต้ม Seasonal Point 3,000 แต้ม EXP 7,000 EXP แล้วก็ถัดมางานที่ 3 นะครับก็ผมก็จะขอพูดถึง งานตัวนี้ ก็คือจะเป็นเงื่อนงานที่มีเงื่อนไขคล้ายๆเดิมเลยนะครับก็คือจะให้ไปผ่านตัว Limited Quest ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งเนี่ยขอให้ไปลง Limited Quest ในช่วงนี้ให้ครบทั้งหมด 5 ครั้งแบบผ่าน 5 ครั้งนะก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของงานตัวนี้นะครับของรางวัลก็จะเป็นแต้ม 50,000 แต้มแล้วก็ EXP อีก 20,000 EXP แล้วก็ถัดมางานที่ 4 นะครับก็จะเป็นงานตัวนี้ ก็จะเป็นงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าให้ไปหาตัวแรปปี้ของกิจกรรมในช่วงครึ่งหลังนี้ก็คือจะเป็นตัว Space Cube Rappy นะครับก็จะเป็นแรปปี้อวกาศนะซึ่งเนี่ยขอให้ไปเจอสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับของรางวัลก็จะเป็นแต้ม 5,000 แต้มกับ EXP 100,000 EXP แล้วก็ถัดมางานที่ 5 ก็จะเป็นงานที่ให้เราไปผ่านตัว Trial นะครับซึ่งจะเป็น Trial จากที่ไหนระดับไหนก็ได้เลยนะขอให้ผ่านให้ครบทั้งหมด 20 ครั้งก็พอแล้วของรางวัลก็จะเป็น Seasonal Point 10,000 แต้มแล้วก็ 10,000 EXP นะครับอันนี้คืองาน Limited ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะการแลกแต้มในช่วงแรกการทำ Daily ให้ผ่านกี่ครั้งกี่ครั้งว่าไป งานของ NPC งานวนลูปก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แล้วก็งาน Limited อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นงานที่มาจากตัวแคมเปญให้ไปเล่นเรื่องเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องของตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นงาน 10 ตัวบนนี้ งาน 10 ตัวบนนี้นะครับ มันจะเป็นเงื่อนไขที่จะให้เราไปเล่นด้วยกับตัวเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่ง 9 ตัวแรกเนี่ย มันจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้ไปเล่นตัว main task เนื้อเรื่องหลักให้ถึงจุด checkpoint ตามที่กำหนดนั่นเองนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่งานตั้งแต่บทที่ 1 ไปจนถึงสิ้นสุดตอนบทที่ 5 นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าผ่านจุด checkpoint ปุ๊บ ก็จะได้รับของรางวัลกันไป ซึ่งงานที่ 1 จนถึงงานที่ 7 นะครับ มันจะเป็น 7 งานที่เราจะรับเรื่องเกี่ยวกับ EXP มา ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ 10,000 EXP บ้าง 100,000 300,000 ซึ่งมากสุดเนี่ยจะเยอะถึง6ล้าน5แสนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าหากว่าใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ เล่นเรื่องไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นการได้รับของรางวัลจากการที่มาจากแคมเปญตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ผ่านทั้งหมดแล้วนะ มันก็จะได้รับในทีเดียวตอนที่เข้ามาในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานที่ 8 งานที่ 8 เนี่ยจะไม่ได้รับ EXP แล้วนะครับ แต่ว่าจะได้รับเป็นเงินแทนก็คือจะเป็นเงิน 200,000 เอ็นเมเซนต้าแล้วก็งานที่ 9 ก็จะไม่ได้รับอะไรนะครับ คือจะเป็นเรื่องของไอเทมอย่างเดียวนะ แล้วก็เรื่องของไอเทมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวไอเทมที่ใช้ในการปลด limit แบบฟรีๆได้ จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว B Trigger สีเหลือง แต้ม Star Gem 40 Star Gem แล้วก็บัตรใบดีที่เป็นประเด็นมีคำถามมากันมาเยอะเหมือนกันนะครับ กับตัวบัตร Refi F May 23 Ticket ก็คือเป็นบัตรที่ใช้ในการเปิดตัวตู้ Refi for May 23 นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะอัปเดตมาในวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ก็คือจะเป็นในสัปดาห์หน้านะ คืองานเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ แต่ว่าตัวตู้เนี่ยจะมาในวันที่ 17 ก็คือจะเป็นในสัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ถามหาว่าแบบนี้มันใช้ที่ไหนอะไรยังไง ก็คือใช้กับตัวตู้กาชา SG ที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับ ก็สามารถเก็บรอเอาไว้ก่อน แล้วก็เอาไปใช้งานเพื่อจะดึงที่ต้องการจากในตัวตู้กาชาตัวนั้นนะไปได้เลย 1 ชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือของรางวัลจากทั้ง 9 งานนี้ แล้วก็งานที่ 10 ล่ะสำหรับงานที่ 10 นะครับ อันนี้จะเป็นงานที่จะให้เราไปเล่น short episode หรือก็คือ mini episode ให้ครบทั้งหมดใน patch ตอนนี้ก็คือจะเป็น 55 เนื้อเรื่องด้วยกันนะครับคืออันนี้เนี่ยถามว่าใครที่เล่นเนื้อเรื่องหลักจบแล้ว มันจะมีจุดที่ให้เราไปทำการสำรวจไปเจอกับตัวละครก็ให้ทำการไปดูเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้ให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะรวมไปถึงการทำ side quest ด้วยนะ มันจะมี side quest ที่เป็นฝั่ง Ario ฝั่งรีเทมฝั่งคูริสุที่ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ไปเล่นในเรื่องลองตรงนี้ มันก็จะไม่นับให้ผ่านทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปได้ให้ครบทั้งหมดถึงจะสามารถผ่านงานตรงนี้กันได้ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นแต้ม SG 100 SG กันเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถได้รับแต้มง่ายๆ โดยการที่ไปดูในเรื่องส่วนเสริมเนี่ยให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัวงานของตัวกิจกรรมในช่วงที่ 3 ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับ
どう
ทีนี้ก็มาดูตัวร้านค้าของกิจกรรมกันบ้างนะครับ ก็สำหรับในช่วงครึ่งหลังนี้ ก็ได้มีการเพิ่มไอเทมล็อตใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนเลยก็คือเป็นตัวบัตร Special Scared ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ 2 เซตนี้ใช่ไหมซึ่งคราวนี้ก็มีการเพิ่มเซตที่ 3 กับ 4 เข้ามาแล้วนะครับ ราคา 10,000 กับ 15,000 และได้อย่างละ 20 ครั้งด้วยกันนะครับถัดลงมาเรื่องเกี่ยวกับพวก Accessory Stamp ท่า Motion หรือว่าแต้ม Star Gem เนี่ยในครั้งนี้ไม่มีการเพิ่มเซตใหม่เข้ามานะครับ ก็ยังคงมากับครึ่งแรกเลยนะ อาวุธอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เรื่องกับชุดเกราะก็เหมือนเดิม แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวแร่สำหรับตัวแร่ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็คือจะเป็นแร่บิสเดียมกับอินโฟเนียม ซึ่งก็ได้มีการเพิ่มราคาเป็น 2 เท่าก็คือจะเป็น 3,000 กับ 4,000 แล้วก็สามารถแลกได้อย่างละ 50 ครั้งด้วยกันนะครับถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอด Augment ก็เริ่มจากตัวหลอด Augment ที่เป็นหลอดเดฟีนะครับซึ่งหลอดเดฟีเนี่ยก็คือหลอดที่ใช้กับตัว Dual Quest นะ ซึ่งก็ได้มีการเพิ่มเซตที่ 2 เข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งเซตที่2เนี่ยจะมีการเพิ่มจำนวนครั้งด้วยนะ คือตอนแรกเนี่ยมันจะสามารถแลกได้แค่ 10 ครั้งราคา 30,000 ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นราคา 30,000 เท่าเดิม แต่ว่ามีการเพิ่มจำนวนการแลกเนี่ยเป็น 30 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้ยังเพิ่มหลอดเดฟีที่เป็นอีก 2 ตัว ซึ่งเป็น 2 ตัว rare กันด้วยนะครับ คือหลอดเดฟีเนี่ยมันมีอยู่ 5 ตัวด้วยกันนะในตอนนี้ ซึ่ง3อันแรกเนี่ยมันเป็นอันที่หาง่าย แต่อันที่ 4 กับ 5 เนี่ยเป็นอันที่หายาก ซึ่งคราวนี้ก็มีการเพิ่มเข้ามาในตัวร้านค้ากันแล้วนะครับ แต่ราคาเนี่ยจะสูงถึง 50,000 แล้วก็มีการจำกัดว่าแลกได้แค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวหลอดกีกัสนะครับ กีกัสแบบเป็นขั้นที่ 4 ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Power Shoot Tech หรือ Might Precision Tech เนี่ย ก็มีการเพิ่มเซตที่ 2 เข้ามาราคา 25,000 ได้ 10 ครั้ง ต่อมาก็คือจะเป็นหลอดโซ หลอดโซเนี่ยก็มีการเพิ่มเซตที่ 2 เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ราคาเพิ่มเป็น 10,000 และได้ 10 ครั้ง หลอดเดดคิปเปอร์มีการเพิ่มเซตที่2ที่เป็นราคา 25,000 และได้ 10 ครั้ง แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นหลอดผสม2 status นั่นเองนะครับ ก็คือพวกดัชชาดะโฮชาโฮเนี่ยมีการเพิ่มเซตที่ 2 ที่เป็นราคา 10,000 แล้วก็สามารถได้อย่างละ 10 ครั้งเหมือนกันนะครับนี่คือตัวไอเทมที่มีการเพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ารวมกับครึ่งแรกด้วยก็ต้องใช้แต้มทั้งหมด 9,018,500 แต้มด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าแต้มเนี่ยเกือบจะ 10 ล้านกันอยู่แล้วนะครับ คือตอนแรกคิดว่าแต้มของกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก7-8 ล้าน ผมปรากฏว่าเยอะถึง 9 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ก็นี่สำหรับคนที่ต้องการจะแลกของทุกชิ้นในตัวร้านค้านะครับ ซึ่งสำหรับตัวแต้ม 9 ล้านเนี่ยเอาตามตรงในกิจกรรมนี้จัดว่าไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าตัว Limited Quest เนี่ยมันจะได้รับรอบละต้อง 30,000 เจนก็ได้รอบละ 30,000 ด้วย จุดฟาร์มเนี่ยถ้าหากว่ากด boost ดีๆก็ได้รอบก็แบบเป็นแสนกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสำหรับการนำตัวแต้มมาแลกในตัวร้านค้าของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะว่าถ้าหากใครที่ มีเวลาเล่นน้อยไม่เวลาเล่นเยอะอะไรเนี่ยแลกแค่ของพิเศษของกิจกรรมก็พอนะครับก็คือจะเป็นแค่ 3 ชิ้นนี้ ก็คือเป็น accessory เป็นเรื่องของตัว Stamp Rappy ฉลองครบรอบ 2 ปี แล้วก็ตัวท่า Motion Dash Airboard ตัวนี้นะครับก็แลกแค่ 3 ชิ้นเนี่ยที่แบบเป็นของ Limited ก็พอแล้วนะครับอันนี้คือส่วนของตัวร้านค้าของกิจกรรมนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมรีไซเคิลตรงนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวไอเทม boost สำหรับคนที่จะไปฟาร์มในโซนต่อสู้ แต่ถ้าหากว่าไปฟาร์มใน Limited Quest เนี่ยไอเทมตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ boost แคมเปญกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะยังไม่เริ่มนะ แต่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2023 นะครับ จะมีการเพิ่ม boost rare drop แล้วก็เพิ่ม boost ที่เป็นการ drop preset skill หรือก็คือตัวออฟฟิกซ่าเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะฟาร์มของอะไรเนี่ย ก็สามารถฟาร์มได้หนักๆเนี่ยในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะมีการให้โหวตตัวละครยอดนิยมกันด้วยนะครับ จะเป็น NGS Election นะ ก็คือจะให้เราเลือกตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตัวละครไหนที่ชนะการโหวตในครั้งนี้ จะมีไอเทมพิเศษที่จะเป็นธีมของตัวละครตัวนั้นมาอยู่ในเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่ต้องการจะโหวตเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปีในช่วงที่ 3 ที่เป็นช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะครับ คือจะมีแค่นี้เลยนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวงานแคมเปญต่างๆ จะมีการเพิ่มเทมใหม่ในตัวร้านค้า แล้วก็ความจริงจะมีส่วนของตัว Limited Quest กันด้วยนะครับ แต่ว่าตัว Limited Quest เนี่ยเดี๋ยวขอแยกไปทำไปอีกคลิปหนึ่งเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน